สอง
เมืองอุบลคือถิ่นฐานคือบ้านเกิด ก่อกำเนิดศิลปะอันรังสรรค์ ผ้ากาบบัวขึ้นชื่องามนิรันดร์ สิ่งสำคัญคือหลักธรรมอันค้ำชู วอนพระธาตุหนองบัวคู่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตเสียงพิณแคนให้ก้องหู วัฒนธรรมเมืองอุบลให้ค้ำชู ให้เคียงอยู่คู่อีสาน จอนนี่มิวสิค ต่อๆ ไป เชิญพบกับน้องอาย ปภาดา ทีมงานจอนนี่มิวสิค หมอลำซิ่งสาวสวย ณ โอกาสนี้ เชิญครับ จวดน้อง
ละแม่นว่าคุณนายคันเหลียวเห็นหน้าบ่าวผู้มาฟังลำสงามโก้งามของ งามของละแท้เด้ชายเอ๋ย มีผู้จองแล้วบ่ ขอเกี่ยวแน่ชาย แสนเสียดายเป็นลูกชายของใครอยู่บ้านไหนน้องขอไปด้วยคน หรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำ ตาเอ้ยตา เอ้ยตาเจ้าผู้ตาหวานฉ่ำ มีแฟนประจำแล้วบ่น้อพี่ มีก็มีอยู่บ้าน บ่กลัวย้านซ้ำแฟน ขอโทษแทนหากแฟนคุณมี น้องรักพี่จึงได้มาขอวอน วอนหลายแท้บ่เหลียวแลมาลำ หรือน้องเป็นหมอลำอาชีพพอสำนี โตอ้ายบ่สน เลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆ เลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆ อดสงสารนางลำจึงได้มาวอนเกี่ยว ใจเดียวไม่มีไรรัก ใจเดียวไม่มีไรรัก เป็นแฟนสมัครเชิญเข้ามาจอง หัวใจของน้องยังโสด หัวใจของน้องยังโสด ได้โปรดคุณพี่ขา น้องไม่มีปริญญาแต่พอส่งเรียนลำ จบชั้นต่ำบ่ได้รับเงินเดือน เหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศ ความสามารถของข้อยบ่มีน้องรักพี่หรือหากบ่พอใจ ไกลหรือไกลก็เป็นไทยเหมือนกัน รักกับฉันไม่มีวันเสียหาย ถ้าคุณมีลูกชายจะให้นั่งนอนกิน สินสมสร้างมูลมั่งแต่เก่านางสิมอบให้เจ้าเบิดเกลี้ยงสู่อัน ทางเลือกพี่ส่วนว่าทางน้องนี่ย้านแต่พี่มีเมีย ย้านแต่เสียของดีให้พี่ชายใส่จอย เมียมีเมียพี่ต้องมา เมียมีเมียพี่ต้องมา ถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี ลำนี้ก็รีบรำเสีย เอาลำนี้ก็รีบรำเสีย ประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้รำ ไปไหนลูกเมียไปนำ ไปไหนลูกเมียไปนำ คนไหนไม่รำคนนั้นกลัวเมีย เมานี่ก็รีบเมาเสีย เอาเมานี่ก็รีบเมาเสีย ประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมา ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า คนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมีย เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วน เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วน อยากชวนบ่าวข้างหาไปเมือบ้านแต่งดอง ไปเมือบ้านแต่งดอง สีหน้านวลม่วนม่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ
ซอย ซอย พี่น้องฟังซอย ซอย ซอย พี่น้องฟังซอย สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักไอ้จอนนี่ สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักไอ้จอนนี่ บัดเขาพาไป นี่เหรอ พี่จอนนี่มือปราบ กด 4 เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เลข 4 มาหลายๆ ให้น้องสาวหล่าผม น้องอาย ปภาดา จอนนี่มิวสิคครับ นางเอกสาวหมอลำซิ่งสาวสวย หมอลำสาวสวยจากค่ายจอนนี่มิวสิคครับ ออกพรรษานี่พร้อมจวดทุกเวทีทุกงานบุญ ติดต่อคิวงานผ่านทางค่ายเพลงจอนนี่มิวสิคมาได้เลยนะครับ สาวสวย มื้อนี้กินข้าวแลงนำกัน ลูกพี่เลยอยากฟังกลอนลำ <laughs> น้องลูกศิษย์ก็เลยลำให้ลูกพี่ฟัง จวดบ่พี่น้อง คันจวด คอมเมนต์เลข 4 มาหลาย จวด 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 4 4 4 สวัสดีครับ